ในส่วนถัดไปนะครับ เราจะมาขยายความให้กว้างขึ้น นะฮะจากภาพเมื่อกี้ มาเป็นภาพกระบวนการทำงานหรือหลักการทำงานของ AR โดยเริ่มจากที่เดิมครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้องมี AR code หรือ marker นั่นเองเป็นภาพสัญลักษณ์ต่างๆที่เราทำขึ้นมา ในที่นี้ผม ใช้ภาพแตกต่างจากเมื่อกี้นะครับ เมื่อเรามี AR marker แล้ว เวลาเราส่องไปที่กล้องเว็บแคมหรือว่ากล้องจากโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตต่างๆมันจะทำการวิเคราะห์และประมวลผลภาพ ในที่นี้จะเรียกว่า Image Analysis นะครับเป็นกระบวนการแรก จะทำการวิเคราะห์ marker ว่า มีลักษณะตรงกับ ในฐานข้อมูลไหมนะครับ เราจะเห็น Marker Database อยู่ด้านล่าง นั่นหมายความว่าเมื่อคุณส่องไปที่ Marker นั้นๆปุ๊บระบบจะทำการ ประมวลผลว่า Marker ที่คุณส่องเนี่ยมันมีอยู่ในฐานข้อมูล ของเราไหม ถ้ามี มันจะถูกส่งไปที่ขั้นตอนที่2หรือกระบวนการที่2นั่นเอง นั่นคือกระบวนการ post estimation นั่นคือการคำนวณหาตำแหน่งของภาพ นะครับ เมื่อ มันมาถึงขั้นตอนการคำนวณหาตำแหน่งภาพ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไป จะโยนไปที่ 3D Rendering ตรงนี้ มันจะทำการค้นหาภาพหรือโมเดล 3 มิติ ที่ตรงกับ marker ที่ส่อง นะครับ มันจะไปดึงภาพ 3 มิติที่อยู่ในฐานข้อมูล มาแสดงซ้อนทับกับตัว marker ที่เราส่องเข้าไป อันนี้เราจะต้องจับคู่นะครับว่า marker ชิ้นนี้คู่กับ โมเดล 3 มิติชิ้นไหน เวลาแสดงผลจะได้ถูกต้อง นะครับ อันนี้คือหลักการคร่าวๆสำหรับ เทคโนโลยี AR นะครับผม เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราจะมาเจาะทีละขั้น นะครับว่ามีลักษณะขั้นตอนเป็นอย่างไร เมื่อกี้เราเป็นภาพรวมของระบบภาพรวมของหลักการทำงานของ AR ทีนี้เราจะมาแยกขั้นเพื่อให้ผู้เรียนได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น อาจจะนานนิดนึงนะครับแต่ว่าเพื่อความเข้าใจ ขั้นตอนแรกเราต้องมีอะไรครับ เราจะต้องมีภาพ marker ภาพ marker นี้เกิดจากอะไรเราสามารถสร้าง marker โดยการ วาดขึ้นมาเอง หรือใช้โปรแกรม ในการวาดภาพต่างๆเพื่อสร้าง AR marker นี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นเมื่อเรานำภาพ marker เนี่ยที่ได้มาแล้ว ไปส่องกับกล้อง ขั้นตอนนี้มันจะทำการวิเคราะห์ภาพหรือ Image Analysis นะครับ marker ที่เราจำเป็นจะต้องใช้เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะสร้างขึ้นมาเองก็ได้ หรือจะเป็นภาพที่ เราหามาจากในอินเทอร์เน็ตก็ได้ ในตัวอย่างนี้ผมจะแสดงให้2ภาพก็คือเป็น ภาพที่สร้างขึ้นมาเองทางซ้ายมือกับ ขวามือคือเป็น QR code เราสามารถที่จะใช้ QR code ก็ได้ นะครับ โดยขั้นตอนนี้เมื่อเราเอาแผ่น marker ไปส่องกับกล้อง กล้องจะทำการวิเคราะห์ว่า marker ที่เราส่องอยู่เนี้ย มันมีอยู่ในฐานข้อมูลในแอปพลิเคชันไหม ถ้ามี มันจะทำการจดจำ marker นี้ นะครับ แล้วส่งต่อไปยังขั้นตอนที่2นะฮะ ขั้นตอนที่2นะครับ เมื่อกี้เราคำนวณภาพแล้วว่า marker ที่เราส่องเนี่ย มันมีอยู่ในฐานข้อมูลในแอปของเราจริงๆ ต่อไปมันจะคำนวณหาตำแหน่ง3มิติ นะครับ ในรูปภาพ marker แต่ละอันเนี่ย เวลาเราสร้างแอปพลิเคชัน เราจะต้องวางตำแหน่งของโมเดล ที่จะแสดงผลบน marker นั้นๆ การคำนวณ ค่าตำแหน่งเชิง3มิตินะครับ เวลาเรามองเนี่ย มันจะเห็นภาพ3มิติลอยอยู่บนแผ่น marker เราสังเกตที่ภาพทางด้านซ้ายนะครับ เราจะเห็นแผ่น marker อยู่ทางมุมล่างสุด เวลาเราทำในโปรแกรม เราจะต้องวางวัตถุ3มิติเนี่ย วางไว้บนแผ่น marker เราสามารถกะระยะเองว่าเราจะวางตรงกลาง ของ marker จะวางบนซ้าย มุมขวา มุมล่างซ้าย เราสามารถกำหนดเองได้ครับ จากนั้นโปรแกรมมันจะบันทึกค่าตำแหน่ง3มิตินี้ลงไปในแอปพลิเคชัน นะฮะ รูปทางด้านขวาแสดงเป็นแนวตั้ง เราจะเห็นแผ่น marker เป็นรูปตัว A มีกรอบสี่เหลี่ยมหนาอยู่ ถ้าเราวาง วัตถุ3มิติ ลงบนตัว A เวลาแสดงผลในแอปพลิเคชัน ตัวโมเดล3มิติ มันจะแสดงผลตรงกลางตัว A เช่นเดียวกัน พูดง่ายๆก็คือ เราวางวัตถุ 3D ตรงไหนของ marker เวลาเอาไปใช้งานจริง มันจะแสดงณจุดนั้น อันนี้เป็นการคำนวณค่าเชิง3มิติเบื้องต้นนะครับ ให้ผู้เรียนเข้าใจก่อนว่าเวลาเรา วางวัตถุ3มิติเราจะวางอย่างไร นะครับ เมื่อมันคำนวณหาค่าเชิง3มิติเสร็จแล้ว สมมุติว่า ในแผ่น marker นี้เราวางไว้กลางตัว A เลย ทีนี้โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันมันจะทราบแล้วว่าควรจะแสดงภาพ3มิติตรงไหน เมื่อได้ค่าตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว จะส่งต่อไปยังขั้นตอนสุดท้ายครับ นั่นก็คือกระบวนการนำภาพ3มิติจากฐานข้อมูล นำมาแสดงผล บน marker ที่เราส่องเข้าไป กระบวนการที่3เนี่ยนะครับ จะมีอยู่ 2 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 คือค้นหาภาพโมเดล3มิติจากฐานข้อมูล ว่าตัว marker ที่เราส่องเนี่ยมันไปตรงกับวัตถุที่เป็นโมเดล3มิติชิ้นไหน จากนั้นจึงจะแสดงผลลงไปในแอปพลิเคชันครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ ผมเลยสรุปเป็นภาพ 3 ขั้นตอน 3 กระบวนการเอาไว้เป็นหน้าเดียว สังเกตที่ภาพทางด้านซ้ายสุดนะครับ จะเป็นจอโทรศัพท์มือถือ เปิดแอปพลิเคชันที่พัฒนาด้วย AR จากนั้นส่องไปที่แผ่น marker อย่างที่บอกนะครับ แผ่น marker เนี่ยจะเป็นรูปภาพอะไรก็ได้ แต่จะต้องมีรายละเอียดที่ค่อนข้างชัดเจนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวส่วนของ marker นี้ผมจะอธิบายในส่วนต่อไป สังเกตที่รูปภาพนี้ครับ เรามาเข้าเรื่องกันต่อ เราจะเห็นภาพ marker ที่เป็นพื้นดำ มีข้อความแล้วก็มีรูปไก่ อันนี้คือขั้นแรกครับ เราส่องไปปุ๊บ โปรแกรมจะทำการวิเคราะห์ว่าแผ่น marker background สีดำมีตัวอักษรมีไก่เนี่ย อยู่ในฐานข้อมูล marker ของแอปพลิเคชันไหม ถ้ามี จะถูกส่งต่อไปยังขั้นตอนที่ 2 ครับ คือขั้นตอนการคำนวณหาค่า ว่าควรจะแสดงโมเดลที่ไหน เราจะเห็นว่า ตรงกรอบที่เป็น marker มีวงกลม แล้วก็มีเครื่องหมาย mark จุดอยู่ ผู้เรียนคงจะเดาได้แล้วใช่ไหมครับว่า marker จะแสดงผลตรงไหน นะครับ เพราะว่ารูปไก่เนี่ยในตรงกลางเนี่ยมันรอที่จะไปแสดงผลตรง ตัว mark จุดบน marker เรียบร้อยแล้ว แต่ขั้นตอนที่ 2 มันยังไม่สามารถแสดงได้ มันแค่คำนวณหาตำแหน่งที่จะวางไก่ลงไปเท่านั้น เมื่อคำนวณหาไก่เรียบร้อย โทษทีครับ เมื่อคำนวณหาตำแหน่งของไก่เรียบร้อย มันจะส่งต่อไปยังส่วนที่ 3 ครับ ก็คือกระบวนการแสดงผลภาพ 3 มิตินั่นเอง เราก็จะเห็นว่ารูปไก่ มันมาแสดงผลบน marker เรียบร้อยแล้วณ จุดที่ เราได้กำหนดไว้ตอนแรกนะครับ อยากให้ไก่ไว้ตรงไหนเราก็ mark ไว้ตรงนั้น นะครับ อันนี้ก็คือกระบวนการทำงานของ AR นั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับ คงไม่ยากเกินไปนะครับ